แผนกเผยแผ่ชาวท้องถิ่น Peace Point Meditation ของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมฝึกนั่งสมาธิให้กับชาวท้องถิ่น โดยจัดเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ ซึ่งในครั้งนี้มีผู้มาร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน ยี่สิบห้า ท่าน ซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันออกกำลังกาย ยืดเส้น เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการนั่งสมาธิ ทั้งยังได้รับฟังกำหนดการและข้อควรปฏิบัติระหว่างเข้าร่วมโครงการ จากนั้นพระอาจารย์นิโคลัส ฐานิสโร ได้เมตตาสอนวิธีการทำสมาธิเบื้องต้น และนำนั่งสมาธิเป็นเวลา สี่สิบ นาที ทั้งยังได้บรรยายธรรม และได้เปิดโอกาสให้กับชาวท้องถิ่นทุกท่าน ได้ซักถามปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการฝึกสมาธิ เพื่อนำไปปรับปรุงการปฏิบัติธรรมของตนเอง ให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้เมตตาตอบทุกข้อสงสัย เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม และจากการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ทุกท่านต่างได้รับความสุขทางใจ และประทับใจในธรรมะที่พระอาจารย์ได้นำมาเทศสอนเป็นอย่างมากค่ะ
กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ติดตามรับชมคลิปข่าวจากบุญ News ในทุกๆช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านนั้นได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลก ไปพร้อมๆกับบุญ News ค่ะ